อ้าอ้าช่วยด้วยปล่อยฉันปล่อยอ่ะ ปล่อย ปล่อยฉันนะช่วยด้วย
ผมเดือดร้อนเมื่อไหร่แล้วแล้วก็จำไว้นะ ผมจะไม่ยอมปล่อยใครเลยถึงเดลีแล้วจะโทรหา
แต่ว่า
เป็นอะไรสุราษฎร์
สงสัยรถจะมีปัญหาครับ ผมจะลงไปเช็คดู
อืม อ่า เออเออเออ ให้ผมช่วยคุณไหมครับ คุณจะได้ทุกอย่างที่คุณต้องการแค่คุณขอมา คุณอยากได้อะไรขอมาได้เลยครับ อืม <laughs> นี่แค่เล็กน้อยนะทันทีที่คุณเข้าไปข้างในจะสนุกยิ่งกว่านี้อีกผมรับรอง อืม
คือว่ารถต้องซ่อมนานหน่อย คุณจะเข้าไปรอข้างในก่อนก็ได้นะครับ
อืมเอาก็ได้ ดื่มสักแก้วสองแก้วก่อนแล้วค่อยไป ครึ่งชั่วโมงเสร็จไหม น่าจะเสร็จนะ
อ๋อเสร็จครับ
อ่า <laughs> อืม
ขอบคุณที่มานะครับ
คุณบาบูลันครับ
อ๋ออ๋อมีอะไร
อ่า เชิญครับอ่า
ให้
เฮ้ย
อืม ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับครับเชิญครับ เชิญนั่ง เชิญ ดื่มอะไรดีครับวอดก้าวิสกี้สกอต หืม โมนิก้า มานี่เร็วมามามานะ ดูแลเขาให้ดีๆนะรู้ไหม ตามสบายเลยนะครับ
อืม
อืม
อ๋อผมไปแล้วครับ
เพื่อนๆทุกท่านครับเพื่อนๆครับฟังทางนี้ครับ ในค่ำคืนนี้ พวกคุณจะตาย
ฮะ
มีเพียงคนเดียวเท่านั้น มีเพียงคนเดียว ที่จะได้ขึ้นสวรรค์เมื่อพวกเขาตาย และตอนนี้ ที่นี่กำลังจะกลายเป็นสวรรค์เพราะว่านี่คือการแสดง ที่สุดแสนจะพิเศษ ที่จะทำให้พวกคุณ หลงไหลเหมือนถูกสะกดจิตแค่อดใจรอดูเท่านั้นนะครับ
ว้าวว้าว
และผมอยากจะขอเสนอดาวเด่น ของจาวาบา ดาวเด่นของเรา เธอมีชื่อว่ามาจีน่า
วู้ฮู้ ฮ่าฮ่า
โอ้โอ้ โอ้ ฮะฮะ ฮะ ฮะฮะฮะ ฮะ
ดื่มน้ำค่ะ นี่ค่ะ
ได้โปรด ช่วยตามหาสามีของฉันด้วย วันนั้น เขาคิดจะเข้าไปมอบตัวและช่วยตำรวจสืบคดีค่ะ
คุณเคยได้ยินชื่อบันตี้บาลไหม
เขาเคยเป็นคนจัดหาเงินให้คนชั่ว เขาเคยจัดการบัญชีธนาคารสวิสของนักการเมืองหลายคน
ใช่ ตำรวจกำลังตามหาตัวเขา เขากำลังจะมอบตัวให้กับตำรวจเดลีในวันนี้ แต่มีเงื่อนไขข้อหนึ่ง เขาต้องการให้ลดโทษให้ ถ้าเขาบอกชื่อนักการเมืองที่เขาเคยจัดการบัญชีให้
แต่ก่อนจะถึงเดลีเขาหายตัวไป
ก็มีคนจับตัวเขาไว้ น่าจะเป็นการลักพาตัว รัฐมนตรีสงสัยนักการเมือง พวกนักการเมืองคือคนที่จะเปิดเผยกับตำรวจ หัวหน้าขอให้ทีมของเราช่วยตามหาเขา
แล้วคุณ คุยกับสามีครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ไม่ทราบครับ
เขาโทรหาฉันระหว่างทางมาเดลีเขาโทรตอนเขาอยู่ในรถ เขาใช้ถนนหลวงหมายเลขห้าสิบเจ็ด แต่หลังจากนั้นไม่ใช่แค่เขา สุราชคนขับรถก็หายไปด้วย ไม่มีใครรู้ว่าพวกเขาอยู่ไหน
ทางหลวงห้าสิบเจ็ด
ได้โปรดเถอะ ได้โปรดปล่อยผมไปเถอะผมขอร้องละ ผมทำตามที่คุณบอกแล้ว ได้โปรดปล่อยผมไปเถอะ ได้โปรด ได้โปรด อย่านะอย่า อย่า ได้โปรดปล่อยผมไปเถอะ โอ้ย โอ้ อ๋อ อ๋อ
ผมได้บันทึกมือถือของบันตี้แล้วนะเขาโทรหาภรรยาตอนอยู่ระหว่างดัสนากับอัชปุระ เออคุณรู้อะไรเรื่องทางหลวงสายห้าสิบเจ็ดบ้างหรือเปล่าเนี่ย
รู้สิ เป็นถนนเชื่อมเดลีกับอุตตรประเทศทำไมเหรอ
ทำไรอยู่อะ
เห็นก้านไม้ขีดไหม ฉันไม่อยากหัก แค่ให้งอ แบบนี้ไง
อืม
งอแบบนี้
อืม
นายลองดูไหม ดูซิว่านายจะงอมัน แบบนี้หกครั้งได้หรือเปล่า
ง่ายมาก ส่งมานี่มา
ง่ายจริงเหรอ
อืม
อ๋อ
เออเออ
อืม
ขอลองอีกที อืม อืม
โอ้นายทำไม่ได้หรอก ช่างมาเถอะ
ตลกมาก ถ้ามีการจัดการแข่งขันงอไม้ขีดแล้วก็ นายเป็นตัวแทน ซี บี ไอ ก็ได้นะ
แน่นอน
หนุ่มๆไปห้องประชุมมีคดีใหม่
อืม
ตั้งแต่เดือนที่แล้วบนทางหลวงสายห้าสิบเจ็ด มีคนหายตัวไปสี่คนผมไม่ได้พูดถึงอุบัติเหตุหรอกนะ รายแรก มาสุกชาผู้รับเหมา เคยได้รับการคุกคามจากอาชญากร รายที่สอง ประวินอัมรี เอ็ม แอล เอ ท้องถิ่นของกาซีอาบาดพัวพันกับเรื่องการหลอกลวงหลายต่อหลายเรื่อง รายที่สาม ดรอามาสัจเทพ เป็นหมอสูตินรี เขาเป็นเจ้าของคลินิกในนอยดา รายที่สี่ หายตัวไปจากทางหลวงสายห้าสิบเจ็ดหายตัวไปพร้อมกับคนขับรถ เขาชื่อบันติบัล จัดหาเงินให้กับอาชญากร
ราการ์ฟ ถนนหลวงเส้นนี้ยาว หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโลเมตรเลยนะ
สวัสดี บนทางหลวงห้าสิบเจ็ดเนี่ยมีถนนสายเล็กๆอยู่ทั้งสี่คนหายไปจากถนนเส้นเล็กนี้เส้นทางระหว่างดาสดา ถึงราชาปุระยาวยี่สิบเจ็ดกิโลเมตร ครั้งสุดท้ายติดต่อพวกเขาได้ที่บริเวณนั้นทุกคน
เป็นไปได้ยังไงที่ทุกคนจะหายตัวไปบนถนนแยกนั่นน่ะฮะ
อืม
ทิชา เลนของถนนเล็กก็จริงแต่ระยะทาง ยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรเนี่ยมันไกลใช่ย่อยเลยนะ
อืมไม่ไกลมาก แต่โดยทั่วไป ทางหลวงก็จะเปลี่ยวเป็นธรรมดา ถ้าเราทั้งห้าคนแยกกันไปในบริเวณนี้ค้นหาตามร้านอาหารตามโรงพยาบาลและโรงแรมใกล้เคียงแถวนั้น ผมแน่ใจว่าเราอาจจะได้เบาะแสว่าทั้งสี่คนเนี่ยได้หายตัวไป จากตรงจุดไหน
เจ้าว่าบ้า
คุณครับ
อืม
กำลังมองหาอะไรอยู่เหรอ ที่นี่คือจาวาบาครับ เมื่อคุณเข้าไปข้างในแล้วคุณจะรู้สึกอยากมาที่นี่ทุกวัน
จริงเหรอ
<laughs>
เออ ผู้ชายคนนี้น่ะ คุณเคยเห็นเขาไหม
คุณเป็นใครเนี่ย
อยากรู้เหรออืม
ฮะเออ
ซี บี ไอ บอกมา เขามาที่นี่กี่ครั้ง
เออ เออ ผมไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้จริงเหรอ
ไม่รู้ครับ
ไปได้แล้ว ไป ต้องมีสักคนที่เคยเห็นเขาบ้างแหละ
ฮัลโหล
สำนักงานสืบสวนกลาง ซี บี ไอ
เราตามหาทุกที่ตามทางหลวงเส้นนี้แล้วนะ โรงแรมฟาร์มบ้านคนแต่เรายังไม่ได้เบาะแสเลย ไม่มีใครจำพวกเขาทั้งสี่คนได้
ราชบียังไม่มาอีกเลยเนี่ย
ราชบีไม่เคยมาสายเลยนะ สวัสดีโทรหาเขาอีกทีสิ
เขาปิดเครื่องค่ะ
ราชบีไม่เคยทำแบบนี้นี่ วิกรม ครั้งสุดท้ายคุยกับราชบีเมื่อไหร่อะ
แปดชั่วโมงแล้วยังไม่รู้เลยว่าราชบีอยู่ไหน หวังว่าเขาจะไม่เป็นไรนะ
นี่เป็นรายชื่อตำแหน่งที่ราชบีไปเช็คทั้งหมด เขาไปมาทุกที่เลยเช็คเสร็จแล้วก็กลับมาทุกครั้ง ยกเว้นอยู่ที่เดียว เราต้องไปตามหาเขาที่นี่
จารวาบา
คือครับ มาปิดแล้วครับ
ผมมาพบผู้จัดการ
ผมบอกว่าบาร์ปิดแล้วยังไงเล่า
เฮ้ย เฮ้ย
เหนือ แค่นี้
เรามาจาก ซี บี ไอ จะให้เข้าได้หรือยัง
ก็บอกว่าแค่นี้ไงล่ะโอ้ขอโทษครับผมขอโทษแล้วไงล่ะขอโทษโอ้ยห้าวผิดงาน
อืม อืม ขอโทษครับ บาร์ปิดแล้วครับ
คุณเคยเห็นผู้ชายคนนี้ไหม
อืม อืม ไม่ครับ ผมไม่เคยเห็นเขามาก่อนเลย คุณผู้หญิงจะดื่มอะไรก่อนไหมครับ
ไม่ค่ะขอบคุณ
ขอบคุณครับ
เขาโกหก เมื่อคืนราชบีมาที่นี่
คุณแน่ใจได้ยังไง
ผมเคยเห็นราชบี งอก้านไม้ขีดแบบนี้ ผมเจอมันในบาร์ นี่เป็นฝีมือราชบีแน่
และตอนที่เราไปถึงที่นั่น ดูท่าทางที่พวกเขาแสดงออก ฉันบอกได้เลยว่า มันมีบางอย่างทะแม่งทะแม่งที่บาร์นั่นแน่นอนค่ะ
ถ้าอย่างนั้นคืนนี้เราต้องจู่โจมที่นั่นนะ
จู่โจมเหรอ หลักฐานน่ะ เราไม่มีหลักฐานอะไรเลย ไม่เจอทั้งตัวราชบีหรือว่ารถของเขาที่นั่น มันลักพาตัวได้ฉลาดมาก เราต้องเตรียมให้พร้อมมากกว่านี้ถ้าจะจู่โจม
ที่นี่เป็นที่เดียวกันกับที่มีคนหายตัวไปทีละคน ตอนแรกสี่คน ตอนนี้ก็ราชบีด้วย
แต่ทำไมพวกเขาต้องหายไปจากบาร์เต้นแบบนั้นด้วยล่ะหมายถึงที่นั่นมันมีอะไรอะ
เราต้องไปสืบดู แต่ไม่ควรให้พวกเขารู้ว่าเราไปที่นั่นเพื่อตามหาราชบี
เดี๋ยวก่อน
หืม
เมื่อวานตอนที่เราไปถึงฉันสังเกตเห็นบนบอร์ดเขียนว่าต้องการนักเต้น
ต้องการนักเต้นหญิง
ฉันจะปลอมตัวเป็นแดนเซอร์เข้าไป
เธออย่างโง่สิสวัสดี พวกเขาเคยเห็นเธอแล้วนะ
พวกเขาจำคุณไม่ได้หรอกทิชา
อะไรนะ หมายความว่าคุณจะให้ฉันไปที่นั่นในฐานะแดนเซอร์อย่างนั้นเหรอ
ใช่แต่คุณต้องเต้นเป็นซะก่อนนะเต้นเป็นไหมล่ะ
รากัฟ
อืม
ฉันเคยเรียนเต้นรำคลาสสิกนะ
เออ บอสแต่คุณต้อง เต้นให้พลิ้วจริงๆแบบแดนเซอร์มืออาชีพ
เรื่องนั้นคุณไม่ต้องห่วงหรอกนะ เราจะทำทุกอย่างเพื่อหาตัวรัชบีให้เจอ ฉันทำได้
เอาตามนั้น แต่คุณจะไม่ได้ไปคนเดียววิกรมและสวาตี้จะคอยเฝ้าจับตาดูที่นั่นด้วย แล้วเราต้องจัดการให้เร็วที่สุด ก่อนที่ราชบีจะเป็นอะไรไป
โอเค
งั้นเหรอ เธออยากเป็นแดนเซอร์จริงๆเหรอ
คุณคะ ที่จริงฉันอยากเป็นนางเอก bollywood ด้วยซ้ำไป แต่ฉัน ต้องเริ่มต้นที่ไหนสักแห่งหนึ่ง
เออ
ฉันจะเป็น ซูเปอร์สตาร์แน่นอน
แน่นอน นี่มาจิน่า เธอเป็นนักเต้นนำ
และจะเป็นเสมอ เข้าใจนะ
มาจิน่า ออดิชั่นเธอสิ ถ้าเต้นเก่งพอก็จ้างไว้ คุณฟังนะ เงินเดือนอยู่ที่หนึ่งหมื่นรูปี ส่วนทิปคุณจะได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนที่เหลือเข้าบริษัท ว่าไง พอใจไหม
แน่นอนค่ะ
อืม
ฉันมั่นใจว่าจะต้องได้เงินจากทิปในแต่ละคืนมากโขแน่
<laughs> ดูมั่นหน้ามั่นใจดีจริงๆอืมดี มาจิน่าจะเป็นคู่แข่งของคุณเหรอ คุณชื่ออะไรนะ
โมเฮนี
เออ โมเฮนี อืม